Hello students, boys and girls. How are you today? Yes, I am okay. And you? Today is Tuesday, the thirty-first of August two thousand twenty-one. We are learning Science Grade three, the topic แรงสัมผัสและแรงไม่สัมผัส Student คะ Student open your books Science Grade three, the page number eighty-five and eighty-six นะคะ หน้าที่ แปดสิบห้า และหน้าที่ แปดสิบหก Student คะ จะเป็นกิจกรรมแรงสัมผัสและแรงไม่สัมผัส ก่อนอื่นเรามา vocabulary today กันก่อนนะคะ Three words. Number one, activity. A C T I V I T Y, activity กิจกรรม Number two, touch. Touch, T O U C H, touch สัมผัส Number three, iron. I R O N, iron เหล็ก อ่า student เมื่อ student open your book แล้วนะคะ student ดูจะมี activity ให้กับ students นะคะ เกี่ยวกับแรงสัมผัสและแรงไม่สัมผัส ก่อนอื่น student มา reading ความรู้ knowledge about แรงสัมผัสและแรงไม่สัมผัสกันก่อนนะคะ การดึงหรือการผลัก การดึงคือเข้าหาตัวเอง การผลักคือผลักออกไป เป็นการออกแรงที่เกิดจากวัตถุหนึ่งกระทำอีกวัตถุหนึ่ง โดยวัตถุทั้งสอง อาจสัมผัสหรือไม่สัมผัสกัน จึงทำให้เกิดเป็นแรงสัมผัสหรือแรงไม่สัมผัสนะคะ และมีผลต่อการเคลื่อนที่ของวัตถุ เช่น เด็กๆใช้มือผลักหน้าต่าง ให้เปิดออกไป แรงนี้เรียกว่าแรงสัมผัสนะคะ แต่การใช้แม่เหล็กดึงดูดหรือผลักระหว่างแม่เหล็กด้วยกันเอง เป็นแรงที่เกิดขึ้นโดยแม่เหล็กทั้งสองแท่งไม่จำเป็นต้องสัมผัสกันนะคะ หรือเป็นแรงไม่สัมผัสนั่นเอง Student คะ teacher ยกตัวอย่าง The yesterday เราได้เรียนเกี่ยวกับแรงสัมผัสนะคะ แรงสัมผัสนี้มันจะมีการแรงผลักและแรงดึงนะคะ อย่างสมมุติเปิดหน้าต่าง open the window เปิดประตู open the door เราใช้แรงผลักผลักออกไปประตูก็เปิด ใช่ไหมคะ ถ้า students Close the door, close the window จะใช้แรงดึงดึงออกมาเป็นการสัมผัสกับวัตถุหน้าต่างแล้วดึงเข้ามาทำให้วัตถุเข้าหาตัวเรา แต่กรณีเด็กๆเคยเห็นตู้เย็นที่บ้านไหมคะ เวลาเด็กๆเปิดเด็กๆใช้ดึง แต่เวลาเด็กๆปิดเด็กๆใช้แรงผลัก นักเรียนสังเกตไหมว่าตู้เย็นจะดูดกันเอง นั่นคือมีแรงแม่เหล็กที่จะดูด เราไม่จำเป็นต้องสัมผัสเราผลักออกไป มันก็สามารถที่จะดึงดูดกันได้นะคะ เอาละเรามาดูตรง the page ที่มี activity นะคะ the page ที่มี activity ก็คืออ่าหน้าที่ หน้าที่เท่าไหร่คะที่ teacher บอกเมื่อกี้นี้ เป็น activity เกี่ยวกับแรงสัมผัสและแรงไม่สัมผัส หน้าที่ eighty-six นะคะ eighty-six student คะ เราจะมีอุปกรณ์นะคะ มี paper มีกระดาษ มีพลาสติก แก้วพลาสติก มีแท่งแม่เหล็ก แท่งแม่เหล็กสังเกตดูจะมีขั้วเหนือกับขั้วใต้ หรือเรียกว่าขั้วบวกกับขั้วลบได้นะคะ และก็มีคลิปหนีบกระดาษ คลิปหนีบกระดาษนี่จะเป็นเหล็กนะคะ เอามา เมื่อเราได้นำมาแล้วนะคะ In the morning I ได้ activity ให้กับเด็กๆนะคะ เด็กๆบางคนก็ได้เห็น เด็กๆบางคนก็ยังไม่ค่อยได้เห็นนะคะ การออกแรงเรากระทำต่อแก้ว แก้วนี้เป็นพลาสติกนะคะ ถ้าเราเอาแม่เหล็กดูตรงนี้ มันไม่สามารถที่จะดึงดูดกันได้นะคะ เราเคลื่อนที่โดยสัมผัสกับแก้วนะคะ แต่ถ้าเราใช้แม่เหล็กเหมือนกันนำมาสัมผัสกับกระดาษ มันก็ไม่สามารถที่จะดูดกันได้นะคะ ต่อไปเราใช้แม่เหล็กมาสัมผัสกับคลิปหนีบกระดาษ มันสามารถที่จะดูดกันได้ ตรงนี้ไม่จำเป็นต้องสัมผัสนะคะ แค่เอามาติดกันชิดกัน มันก็สามารถที่จะดูดกันได้ เด็กๆเห็นนะคะนะคะ หรือถ้าเราออกแรงต่างๆ ตามในตามใน activity ที่เขากำหนดให้นะคะ ลองดูนะคะ จับคู่กับเพื่อนและปฏิบัติกิจกรรมดังนี้ ใช้มือออกแรงกระทำต่อแก้วพลาสติกให้เคลื่อนที่โดยไม่สัมผัสกับแก้ว ถ้าเราไม่สัมผัสเราก็เราก็จับแก้วไม่ได้นะคะ ใช้มือออกแรงกระทำต่อพลาสติกก็เช่นเดียวกันสัมผัสไม่ได้นะคะ วางคลิปหนีบกระดาษแล้วนำแท่งแม่เหล็กวาง อย่างที่ teacher ทำให้ดูนะคะ แล้วก็สังเกตการเปลี่ยนแปลง มันจะมีการดูดกัน อย่างเงี้ยค่ะ วาง แล้วมันจะเคลื่อนที่ได้ ถ้าเป็นแนวนอนก็จะดึงนะคะ ดึงตรงนี้ แล้วคลิปก็จะตาม แต่ถ้าเอากระดาษมากระดาษไม่ตามนะคะ กระดาษไม่ตาม อย่างนี้นะคะ เป็นการทดลอง activity อย่างหนึ่งนะคะ ถ้าเด็กๆมีตัวแม่เหล็ก เด็กๆก็ลองลองทดลองดูนะคะ โอเค student คะ homework today the teacher จะให้เด็กๆได้ Writing นะคะ Writing in your notebook the page number eighty eighty-five หน้าแปดสิบห้า นะคะ เด็กๆเขียนคำศัพท์ที่ teacher send ไปให้เด็กๆก่อนนะคะคำศัพท์ three word activity touch and iron แล้วเด็กๆเขียนแรงสัมผัสและแรงไม่สัมผัสนะคะ บันทึกลงในหนังลงในสมุดของเด็กๆ แล้วก็ send the teacher นะคะ โอเคสำหรับชั่วโมงนี้ See you next time. Goodbye.